สวัสดีทุกคนที่เผลอเลื่อนกดมาคลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสปอยบวกสรุปหนังเรื่อง The Lobster ให้ฟัง ซึ่งก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่อินดี้มากๆเลยนะ และเรื่องย่อนะ หนังเนี่ยได้พูดถึงเรื่องอนาคตที่ให้ความสำคัญกับการมีคู่มากๆ คือถ้าสมมติอายุถึงแล้วและยังไม่แต่งงานยังโสดอยู่เนี่ย ก็จะถูกจับตัวไปในโรงแรมแห่งหนึ่งที่เรียกว่า The Hotel คือโรงแรมน่าจะให้ผู้ที่โสดเนี่ยอยู่ได้ สี่สิบห้า วัน ให้ใช้เวลา สี่สิบห้า วันที่อยู่ในโรงแรมเนี่ยทำกิจกรรมแล้วก็รีบหาคู่ให้ได้ หาก สี่สิบห้า วันยังหาคู่ไม่ได้เนี่ยจะถูกจับไป transform หรือว่าแบบผ่าตัดเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นสัตว์ให้เราเลือกได้เลยว่าจะเป็นสัตว์อะไรอะไรเงี้ย คือเอาง่ายๆเลยถ้ามึงหาคู่ไม่ได้มึงต้องกลายเป็นสัตว์อะคือในเมืองเนี่ยมันจะมีตำรวจคอยตรวจคนว่าแบบโสดหรือเปล่า แต่งงานแล้วหรือเปล่า มีใบทะเบียนสมรสหรือเปล่า คือเหมือนตรวจใบขับขี่เลย แล้วถ้าใครไม่มีก็จะถูกจับไปที่โรงแรมที่ว่านี่แหละ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะ พระเอกเนี่ยที่กลายเป็นคนโสดจะถูกจับและหาคู่ทันไหมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ในหนังเต็มเลยนะ อยากให้ดูจริงๆเป็นหนังอินดี้มาก หรือใครที่ไม่มีเวลาดูหรือดูแล้วก็ยังงงอยู่แหละ ก็สามารถฟังสปอยบอกสรุปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เปิดมาที่ฉากแรกเลยชายคนนี้ชื่อว่าเดวิดนะ เป็นพระเอกเราจะเรียกว่าพระเอกนี่แหละ พระเอกเนี่ยพี่แกเพิ่งถูกเมียทิ้งไปหาผู้ชายคนอื่น พระเอกก็เลยจะต้องถูกจับตัวพาไปที่ The Hotel หรือว่าโรงแรมที่ต้องหาคู่ สี่สิบห้า วันนะต้องหาคู่ให้ได้ภายใน สี่สิบห้า วัน ไม่งั้นจะถูกทำให้กลายเป็นสัตว์ พระเอกเนี่ยถูกพาตัวไปที่ไอ The Hotel ที่ว่าเนี่ยซึ่งพระเอกก็พาหมาของเขาไปด้วยตัวหนึ่งแล้วพระเอกก็ได้เล่าให้ฟังว่าหมาตัวนั้นนะก็คือพี่ชายของเขาเอง คือพี่ชายของเขาเนี่ยก็ถูกพาตัวมาที่โรงแรมแห่งนี้เหมือนกันภายใน สี่สิบห้า วัน แล้วพี่ชายเขาเนี่ยหาคู่ได้ไม่สำเร็จก็เลยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ที่เลือกไว้ ซึ่งพี่ชายเขาก็เลือกว่าจะเป็นหมาแล้วหมาตัวเนี้ยก็คือพี่ชายนั่นเอง พอเข้ามาถึงโรงแรมเนี่ยจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือโรงแรมมีของให้ครบทุกอย่างเลย ผู้จัดการโรงแรมก็ได้ถามพระเอกว่าเนี่ยมึงเข้ามาโรงแรมแห่งนี้แล้ว ถ้ามึงหาคู่ได้ไม่สำเร็จภายใน สี่สิบห้า วันเนี่ยมึงจะต้องถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์นะ มึงเลือกจะเป็นสัตว์อะไร พระเอกก็ได้บอกว่าผมจะเป็น lobster กุ้ง lobster อะสาเหตุเพราะว่าพระเอกเนี่ยชอบว่ายน้ำมากๆ แล้ว lobster เนี่ยมีอายุที่ยืนยาวเป็นร้อยปี หลังจากคุยกับผู้จัดการโรงแรมเสร็จ โรงแรมเนี่ยก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยนะ เพื่อที่จะแบบสนับสนุนให้คนโสดรีบหาคู่ให้ได้ในโรงแรมนั้นไง และกิจกรรมแรกก็คือทุกคนจะต้องโดนมัดมือไขว้หลังไว้แบบเนี้ย คือเอากุญแจมัดมือไว้ข้างหลังให้ใช้ได้แค่มือเดียวนะ แล้วเขาก็ได้บอกว่าสาเหตุก็คือคุณจะได้รู้ว่าการที่แบบมีคู่อ่ะมันดีกว่าเดี่ยวๆ เหมือนแบบมึงมีมือสองข้างดีกว่ามีมือเดียว มันก็ต้องถูกอยู่แล้วป่าวะ เสร็จแล้วหลังจากวันนั้นตื่นเช้ามาก็เป็นกิจกรรมแบบทานข้าวร่วมกันมื้อเช้าอะไรเงี้ย คนโสดจะได้รีบมองหาคู่ตัวเองไง ซึ่งตัวละครหลักๆนะที่หนังจะให้เรารู้จักเนี่ยก็มีคนนี้ผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยเลือดกำเดาไหลตลอดเลยเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าสาวกำเดาแล้วกัน เพราะว่าเขามีเลือดกำเดาไหลแบบบ่อยมาก แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ครับจะเรียกว่าสาวบิสกิตละกัน เพราะเธอเนี่ยชอบกินบิสกิต กับเธอคนนี้นะเรียกว่าสาวเย็นชา เพราะว่าเธอเนี่ยเย็นชามากๆ ไม่สุงสิงกับใครไม่สนโลกอ่ะ พระเอกก็พยายามจะมองหาคู่ตัวเองว่าแบบมีสาวคนไหนจะคู่กูได้บ้างเนาะ กูจะได้ไม่ต้องถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ไง ซึ่งในหนังนะมันเป็นโลกในอนาคตเนาะ วัฒนธรรมของโลกนั้นนะดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับการหาคู่ โดยการที่แบบคู่เราอะต้องมีลักษณะเหมือนกันมากๆ อย่างพระเอกสายตาสั้นเนี่ยก็พยายามจะมองหาผู้หญิงสายตาสั้น เพื่อที่แบบจะมีอะไรเหมือนกันจะเป็นคู่กันอะไรเงี้ย คือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆว่าคนจะคู่กันได้ต้องมีอะไรเหมือนกัน คือในหนังมันเป็นแบบนี้ไง แล้วพระเอกยังกินข้าวได้ไม่ทันอิ่มเนี่ยก็มีชายสองคนหันมาชวนพระเอกไปเดินเล่นข้างนอก คนแรกที่ผมผอมเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกว่าพี่หล่อละกัน ส่วนคนข้างหลังที่ผมหยิกๆใส่ชุดสีฟ้าๆอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเรียกว่าพี่หยิกนะ
พี่ผอมพี่หยิกแล้วก็พระเอกเนี่ยพากันไปนั่งเล่นก็คือตอนนี้เขาทั้งสามได้เป็นเพื่อนกันละคือรู้จักกันละอย่างน้อยพระเอกตอนนี้ถึงแม้จะยังหาคู่ไม่ได้อย่างน้อยก็เออได้เพื่อนแล้วละกันแล้วเวลาผ่านไปก็มีกิจกรรมใหม่แล้วครับกิจกรรมนี้ดูเหมือนว่าจะเอาคนที่เพิ่งถูกจับมาพักที่โรงแรมใหม่ๆเนี่ยให้มาพูดเดี่ยวไมโครโฟนเหมือนโน้ตอุดมเลยเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้คนอื่นฟังเผื่อว่าแบบจะได้เจอคู่ที่สนใจเรื่องราวของเขาอะไรเงี้ยแล้วพอถึงตาที่พี่หล่อเนี่ยต้องเล่าเรื่องของตัวเองพี่หล่อก็ได้เล่าให้ฟังนะว่าแม่ของเขาเนี่ยได้หย่ากับพ่อแล้วพอแม่เขาโสดแม่เขาก็ถูกจับมาที่นี่เหมือนกันแล้วแม่เขาหาคู่ไม่สำเร็จภายในสี่สิบห้าวันแม่เขาก็เลยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ซึ่งแม่เขาได้เลือกว่าจะถูกเปลี่ยนเป็นหมาป่าและหลังจากนั้นพี่หล่อก็คิดถึงแม่มากๆก็เลยเข้าไปในกรงสวนสัตว์ที่มีหมาป่าอยู่ทำให้โดนหมาป่าเนี่ยรุมกัดเขาและขาเขาก็เป๋แต่ว่าไม่ได้ตายนะซึ่งก็เรียกได้ว่าเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยกินใจเหล่าคนโสดที่อยู่ในนั้นแล้วก็ทั้งที่กำลังดูคลิปผมอยู่ด้วยเลยครับและในดึกคืนนั้นก็มีกิจกรรมเต้นรำอีกคือกิจกรรมต่างๆมันจะถูกทำให้แบบคนโสดทำร่วมกันไงเผื่อจะได้แบบมีคนเจอคู่ที่นี่เยอะๆจะได้ไม่ถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ไงล่ะพระเอกก็ไม่รอช้าครับรีบไปชวนสาวกำเดามาเต้นรำเลยคือพระเอกกูก็ไม่อยากถูกเปลี่ยนกลายเป็นกุ้ง lobster ใช่ไหมล่ะก็เลยต้องรีบหาคู่ตามภารกิจเขาแหละสาวกำเดาก็ได้มาเต้นกับพระเอกแล้วก็ทำเลือดกำเดาเนี่ยหกใส่ชุดสูทพระเอกด้วยนะทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ชอบผู้หญิงคนนี้แบบดูเหมือนจะไม่ใช่คู่เขาเท่าไหร่เพราะว่าสายตาสั้นก็ไม่ได้เหมือนกันหนำซ้ำไอ้สาวกำเดาก็เป็นกำเดาแต่พระเอกไม่ได้เป็นกำเดาซะหน่อยอะไรอย่างนี้ส่วนทางฝั่งพี่หล่อเนี่ยเพื่อนของพระเอกก็ไปพยายามจะจีบสาวบิสกิตแล้วก็เต้นรำแต่พอได้เต้นกันจริงๆเนี่ยพี่หล่อก็ดูเหมือนจะไม่ชอบสาวบิสกิตเท่าไหร่อาจจะเพราะยังไม่สวยโดนใจเขามั้งแล้วเวลาผ่านไปเต้นรำกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมทางโรงแรมมาอีกละกิจกรรมนี้คือจะให้ล่าเหล่าคนโสดที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าคือมันจะมีกลุ่มคนโสดบางคนเนี่ยที่ไม่สามารถหาคู่ได้ภายในสี่สิบห้าวันไงแต่ก็ไม่อยากถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ใช่ไหมล่ะก็เลยหลบหนีออกมาอยู่แถวป่านี่แหละจะเรียกว่าเหล่าคนโสดเถื่อนแล้วกันซึ่งคนโสดเถื่อนพวกนี้ก็หลบหนีอยู่ในป่าแล้วไอ้ทางโรงแรมก็จะมีกิจกรรมให้เหล่าคนโสดปกติเนี่ยออกล่าเหล่าคนโสดเถื่อนโดยการใช้ปืนยิงยาสลบเนี่ยยิงถ้าจับได้หนึ่งคนเนี่ยก็จะได้เวลาการอยู่เพิ่มหนึ่งวันคือจากสี่สิบห้าวันสมมติเหลือสี่สิบห้าวันแล้วก็จะได้เพิ่มเป็นสี่สิบหกวันอะไรเงี้ยและดูเหมือนว่าสาวเย็นชาเนี่ยที่เคยเล่าไปอ่ะมันจะอินกับกิจกรรมนี้มากเลยคือชอบทำร้ายคนมากๆตามสไตล์สาวเย็นชาที่ไม่สนความเจ็บปวดผู้อื่นส่วนทางฝั่งพระเอกด้วยฝีมือที่แสนกระจอกเนี่ยไม่สามารถล่าได้เลยสักคนไม่ได้เวลาอยู่เพิ่มเลยสักวันและเช้าวันต่อมาทางโรงแรมก็มีการแสดงให้ดูอีกแล้วแบบเป็นเหมือนสาธิตวิทยาทานไลฟ์โค้ชอะไรประมาณนั้นนะเขาได้แสดงให้ดูว่าคนแก่นั่งแดกข้าวคนเดียวเนี่ยข้าวก็ติดคอตายนี่คือไม่มีคู่แต่ว่าถ้ามีคู่ข้าวติดคอไอคอแคกคอแคกสักพักก็ให้ผู้หญิงเนี่ยโชว์ไปช่วยแล้วก็บอกว่านี่แหละมีคู่มันก็ดีตรงนี้แหละนั่งแดกข้าวไม่ต้องติดคอตายทุกคนก็ต่างปรบมือแล้วก็โอ้ขอบคุณทางโรงแรมมากที่ให้ความรู้ว่าถ้าหากเป็นคนโสดเนี่ยข้าวอาจจะติดคอตายได้สัตว์เอ้ยและในทุกๆเช้าเนี่ยโรงแรมจะให้แม่บ้านเนี่ยเอาก้นไปถูกับอวัยวะเพศชายของคนโสดด้วยและสาเหตุก็คือเพื่อที่จะได้แบบกระตุ้นอารมณ์แล้วก็อยากหาคู่มากขึ้นและในวันนั้นก็ยังมีการแสดงให้ดูอีกว่าถ้าหากผู้หญิงโสดเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยอาจจะถูกคนโรคจิตทำแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าหากว่ามีคู่แล้วเนี่ยคนโรคจิตก็จะยืนนิ่งๆไม่กล้าคือมันแสดงให้ดูอะและพอถึงเวลากินข้าวของวันนั้นพี่หยิกถูกทำโทษด้วยการเอามือน่ะแช่ลงไปในเครื่องปิ้งขนมปังสาเหตุที่ถูกทำโทษก็เพราะว่าพี่หยิกน่ะแอบไปช่วยตัวเองโรงแรมน่ะมีกฎว่าห้ามช่วยตัวเองคือสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองอะเผื่อคนไม่เข้าใจและในหัวค่ำวันนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้จับเข่าคุยกันกับพี่หยิกแล้วก็พี่หล่อนะว่าแบบโรงแรมเนี่ยมันจะจับเราไปทำเป็นสัตว์ได้ยังไง น่าจะเป็นการผ่าตัดหรือเปล่าน่าจะเป็นการแบบเทคโนโลยีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่หนังก็ไม่ได้เฉลยให้เราดูนะและในดึกคืนนั้นก็เหมือนเดิมครับมีกิจกรรมออกล่าคนโสดเถื่อนเผื่อว่าจะได้แบบจับมาแล้วก็เป็นรางวัลเพิ่มหนึ่งวันในการอยู่โรงแรมแห่งนี้อะไรเงี้ยแบบที่เล่าไปตอนแรกอะซึ่งในครั้งนี้นะระหว่างที่นั่งรถไปนะสาวบิสกิตได้นั่งข้างพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจเลยน่าจะเพราะว่าไม่ได้ชอบสาวบิสกิตอะไรอย่างงี้แบบเมินอะทั้งที่สาวบิสกิตเนี่ยพยายามจะจีบพระเอกเพราะอยากมีคู่และสาวบิสกิตก็ได้บอกพระเอกว่าแบบถ้าฉันหาคู่ไม่ได้ภายในสี่สิบห้าวันเนี่ยฉันจะไม่ยอมเป็นสัตว์หรอกฉันจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้สงสารเลยแล้วก็เมินเหมือนเดิมอ่ะคือพระเอกไม่อยากเอาสาวบิสกิตเป็นคู่นั่นแหละเวลาก็นับถอยหลังมาเรื่อยๆซึ่งพระเอกพี่หล่อแล้วก็พี่หยิกเนี่ยยังหาคู่ไม่ได้สักคนเลยไอ้แก๊งคนโสดกลุ่มนี้พวกเขาก็ได้ถามว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยเลือกว่าจะเป็นสัตว์อะไรพี่หยิกก็ได้บอกว่านกแก้วส่วนพี่หล่อบอกว่าพวกมึงนี่น่าสมเพชจริงๆกูไม่ยอมหรอกกูจะหาคู่ให้ได้ก่อนที่เวลาจะหมดและในเย็นวันนั้นเองพี่หล่อไปจีบสาวกำเดาครับด้วยการเอาหน้าเนี่ยกระแทกกับขอบสระให้แบบเลือดกำเดาไหลอ่ะแล้วก็บอกกับสาวกำเดาว่าเฮ้ยเนี่ยผมก็มีเลือดกำเดาไหลเป็นบางเวลาเหมือนกันบ่อยๆเนี่ยเออเราเลือดกำเดาไหลเหมือนกันเลยเราน่าจะเป็นคู่กันได้นะซึ่งนั่นมันก็สำเร็จทำให้พี่หล่อเนี่ยสามารถจีบสาวกำเดาได้อย่างง่ายดายซึ่งพี่หล่อก็ได้บอกกับพระเอกนะว่ากูยอมเอาหน้ากระแทกขอบสระให้เลือดกำเดาไหลดีกว่าต้องหมดเวลาแล้วก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์สรุปก็คือพี่หล่อเหมือนจะรอดจากการถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ละพอหาคู่ได้เสร็จเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยนให้ไปอยู่ในห้องเตียงคู่ไงให้นอนด้วยกันไปเลยอะอยู่ในโรงแรมนี้สองอาทิตย์ก่อนแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันบนเรือยอชต์อีกสองอาทิตย์แล้วก็น่าจะถูกส่งกลับในเมืองได้ละสรุปพี่หล่อรอดหาคู่ได้ทันเหลือแค่ใช้ชีวิตคู่ในโรงแรมนี้ไปก่อนรอเวลาได้ออกไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองด้วยกันแล้ววันต่อมาทางฝั่งพระเอกเนี่ยก็ได้ลงมานอนเล่นๆแถวริมสระน้ำนั่นแหละเธอคนนี้ครับเรียกว่าสาวบลอนด์แล้วกันเป็นเพื่อนกับสาวกำเดาดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเธอเธอก็เลยมาจีบพระเอกเผื่อว่าพระเอกเนี่ยจะยอมคู่กับเธอเธอจะได้ไม่ต้องถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ซึ่งพระเอกเนี่ยผมแบบหยักศกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เธอคนนี้ผมสวยผมบลอนด์คือมันคู่กันไม่ได้เพราะมันไม่เหมือนกันไงแต่เธอก็ไม่อยากเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์นะเธอก็เลยบอกพระเอกว่าแบบเอ้ยแต่พ่อคุณก็ไม่หัวล้านใช่ไหมล่ะงั้นเราก็อาจจะคู่กันได้นะแค่พ่อไม่หัวล้านก็โอเคแล้วผมของคุณเนี่ยไม่ต้องสวยหรอเป็นสีบลอนด์เหมือนฉันก็ได้คือมันก็ยอมทุกอย่างเพราะมันไม่อยากถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์นั่นแหละแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่เอาครับไม่สนใจเลยคือพระเอกแม่งก็เหมือนอยากจะหาคนที่สายตาสั้นเหมือนพระเอกอ่ะจะได้คู่กับพระเอกได้อะไรเงี้ยก็คือพระเอกไม่เอาสาวบลอนด์แล้วก็บอกไปว่าคุณคิดหรือยังว่าจะทำอะไรวันสุดท้ายคือเหมือนบอกปฏิเสธอ้อมๆอ่ะว่าแบบกูไม่ช่วยมึงหรอกมึงต้องถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ละและในเย็นวันนั้นพอหมดเวลาแล้วเนี่ยสาวบลอนด์ก็ถูกเปลี่ยนกลายเป็นม้าตามที่เธอเลือกครับเพราะว่าเธอเลือกจะเป็นม้าไงสรุปสาวบลอนด์กลายเป็นม้ากลายเป็นสัตว์เรียบร้อยเพราะว่าโสดทางฝั่งพระเอกพอเห็นดังนั้นรู้สึกว่าเริ่มไม่ดีแล้วไอสัตว์มันเริ่มไม่ใช่แล้วเดี๋ยวกูต้องกลายเป็นแบบนี้แน่เลยพระเอกเลยพยายามจะมองหาผู้หญิงมาคู่กับเขาครับซึ่งตอนนี้แม่งก็แทบไม่เหลือใครแล้วทุกคนเริ่มมีคู่กันหมดแล้วพระเอกก็เลยเหลือตัวเลือกคือสาวเย็นชานั่นเองพระเอกเนี่ยคิดในใจเลยว่ากูจะแกล้งทำตัวเย็นชาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่สนโลกและแล้ววันหนึ่งเนี่ยสาวบิสกิตก็ได้กระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตายตามที่เธอเคยบอกไว้ว่าถ้าหาคู่ไม่ได้จะโดดตึกฆ่าตัวตายไงคนอื่นเนี่ยก็ตื่นตระหนกเลยนะแต่สาวเย็นชาก็นั่งนิ่งเฉยพระเอกก็เข้าไปด้วยแล้วก็นั่งนิ่งเฉยเหมือนกันแล้วก็บอกผมไม่สนใจอะไรหรอกคือพระเอกมันทำตัวเหมือนเย็นชาเหมือนกันนะเผื่อจะได้คู่กันนะพระเอกเนี่ยแกล้งทำตัวเย็นชาอย่างมากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยที่ไปแบบนั่งแช่น้ำเล่นกับสาวเย็นชาเนี่ยและสาวเย็นชาแกล้งทำเหมือนอะไรติดคอหายใจไม่ออกจะตายแต่ว่าพระเอกเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่สนใจครับคือเย็นชา สาวเย็นชาจะมีอะไรติดคอตายห่าไปพระเอกก็ไม่สนใจจนกระทั่งสาวเย็นชาเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็เฉลยว่ากูไม่ได้มีอะไรติดคอหรอกกูแกล้งลองใจมึงเฉยๆมึงนี่แม่งเย็นชาเหมือนกูจริงๆกูว่าเราคู่กันว่ะสาวเย็นชาได้บอกพระเอกสรุปคือพระเอกได้คู่กับสาวเย็นชาละพระเอกรอดละได้ย้ายไปสู่ห้องเตียงคู่ละเหลือแค่เพียงรอเวลาใช้ชีวิตในโรงแรมสองอาทิตย์แล้วก็ออกไปอยู่บนเรือยอชต์อีกสองอาทิตย์แล้วก็จะได้กลับสู่เมืองละโดยมีสาวเย็นชาเป็นภรรยาแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องตาม step ใช่ไหมที่ว่าอยู่โรงแรมก่อนสองอาทิตย์เนี่ยพระเอกก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสาวเย็นชาทั้งอึบกันด้วยโดยตอนที่อึบหรือว่าซ้ำกันเนี่ยไอ้สาวเย็นชาก็ขอมองหน้าพระเอกด้วยนะคือมันจับผิดว่าพระเอกเนี่ยเย็นชาหรือเปล่าต่อให้มึงอึบกับกูเนี่ยมึงก็ต้องหน้าเย็นชานะซึ่งพระเอกก็ตีเนียนได้ดีครับแกล้งแบบอึบหน้านิ่งๆเย็นชาไงจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งเนี่ยสาวเย็นชาได้มาบอกพระเอกว่าสาวเย็นชาเนี่ยเตะหมาของพระเอกตายคาห้องน้ำเลยซึ่งทุกคนไม่ลืมใช่ไหมว่าหมามันคือพี่ชายพระเอกตอนแรกพระเอกก็ทำเป็นไม่สนใจนะแต่พอได้ไปเห็นศพหมาจริงๆเนี่ยพระเอกแม่งเครียดแล้วก็ร้องไห้ครับเพราะหมาเป็นพี่ชายเขาไงพอสาวเย็นชาเห็นว่าพระเอกร้องไห้เนี่ยสาวเย็นชาก็บอกคุณมันโกหกคุณไม่ได้เย็นชาเหมือนฉันคุณโกหกเพราะอยากได้ฉันเป็นคู่คุณซึ่งการโกหกเนี่ยก็ถือเป็นความผิดร้ายแรงของโรงแรมแห่งนี้เลยนะสาวเย็นชาก็เลยจะจับตัวพระเอกเนี่ยไปให้ผู้จัดการเปลี่ยนเป็นสัตว์เลยเป็นบทลงโทษแต่พระเอกเนี่ยก็หนีมาได้และยังยิงยาสลบใส่หลังสาวเย็นชาทำให้สาวเย็นชาเนี่ยสลบลงไปและที่พระเอกทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่ามีแม่บ้านเนี่ยช่วยครับซึ่งแม่บ้านจะช่วยทำไมก็ยังไม่รู้นะตอนนี้พอสาวเย็นชาสลบเนี่ยพระเอกก็จับสาวเย็นชาไปที่ห้องเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ครับแล้วพระเอกก็จับสาวเย็นชาเนี่ยเข้าห้องแล้วก็เหมือนจะใช้เครื่องเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์เลยมั้งแต่ก็ไม่ได้รู้นะว่าสัตว์อะไรเพราะว่าพอมีคนมาถามเนี่ยพระเอกจะตอบว่าไม่ใช่เรื่องของมึงพอพระเอกกับแม่บ้านช่วยกันเสร็จเนี่ยพระเอกก็ต้องยิงยาสลบใส่แม่บ้านด้วยแม่บ้านบอกให้ยิงเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ไงว่าแม่บ้านเนี่ยช่วยพระเอกแต่ถ้าพระเอกยิงยาสลบใส่แม่บ้านมันจะได้ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจงใจทำแบบนี้คนเดียวไงไม่ได้มีแม่บ้านช่วยไงพอเสร็จตามแผนเนี่ยพระเอกก็ต้องหนีเข้าป่าดิครับตอนนี้พระเอกเป็นหนึ่งในคนโสดเถื่อนแล้วครับที่หลบหนีเข้าป่าเนี่ยซึ่งพอเข้าป่าไปเนี่ยพระเอกก็ได้ไปเจอกับกลุ่มคนโสดจริงๆนะกลุ่มคนโสดเถื่อนน่ะซึ่งก็มีหัวหน้ากลุ่มด้วยกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่หลบหนีออกมาจากโรงแรมมาแหละพระเอกก็ใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มนี้ครับซึ่งไอ้กลุ่มคนโสดเถื่อนน่ะก็มีกฎเหมือนกันนะว่าห้ามคนโสดมีคู่คือพออยู่ในโรงแรมปุ๊บเนี่ยกฎคือห้ามโสดใช่ไหมแต่พอมาอยู่กับกลุ่มคนโสดเถื่อนเนี่ยกฎคือห้ามมีแฟนประมาณนี้แหละพระเอกก็หนีใช้ชีวิตอยู่กับกลุ่มคนโสดเถื่อนจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพี่หยิกเนี่ยที่เป็นคนโสดปกติแล้วก็อยู่ในระหว่างกิจกรรมออกล่าเนี่ยพี่หยิกได้มาเจอกับพระเอกที่เป็นคนโสดเถื่อนกำลังหนีอยู่ครับพี่หยิกแม่งไม่สนเลยอยากได้วันเพิ่มจะยิงพระเอกแต่ว่านางเอกเนี่ยก็มาช่วยไว้ได้ทันเนี่ยไอคนนี้เดี๋ยวเรียกว่านางเอกแล้วกันนะก็เป็นหนึ่งในคนโสดเถื่อนเหมือนกันนั่นแหละเธอได้มาช่วยพระเอกแล้วก็บอกว่าถ้าอยากตอบแทนเนี่ยหากระต่ายมาให้กูกินดิแล้วอย่าบอกคนอื่นด้วยนะว่ากูช่วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเหมือนว่ากลุ่มคนโสดห้ามมีคู่ใช่ไหมล่ะถ้าพระเอกไปบอกว่านางเอกช่วยเนี่ยเดี๋ยวนางเอกจะโดนทำโทษครับข้อหาเหมือนจะมาจีบพระเอกอะไรเงี้ยพระเอกก็ได้ขอบใจนางเอกแล้วก็ยังรูดของในตัวพี่หยิกจนโป๊เปลือยหมดเลยคือเอาเสื้อผ้าพี่หยิกมาใส่อะไรเงี้ยซึ่งพระเอกก็ดูเหมือนจะชอบนางเอกหน่อยๆเหมือนกันนะเพราะว่านางเอกเนี่ยสายตาสั้นเหมือนกันไอสัตว์สรุปคือแค่มึงเหมือนกันมันก็จะชอบกันละและนอกจากนี้ระหว่างที่อยู่ในป่าเนี่ยนางยังเฉลยอีกว่าแม่บ้านเนี่ยเป็นไส้ศึกหรือว่ากบฏของโรงแรมครับเพราะว่าแม่บ้านเนี่ยมาหากลุ่มคนโสดเถื่อนก็คือแม่บ้านเป็น spy สายลับให้กับหัวหน้ากลุ่มคนโสดเถื่อนนั่นแหละและกลุ่มคนโสดเถื่อนเนี่ยก็จะมีบางวันเนี่ยที่ต้องแบบแบ่งคนให้เข้าไปเอาของในเมืองเพื่อที่จะหาของที่จำเป็นมาใช้ในป่าแหละก็คือต้องปลอมตัวแต่งตัวดีๆเข้าเมืองแล้วก็ยังต้องมีผู้ชายคู่กับผู้หญิงเข้าเมืองด้วยนะต้องเข้าเมืองไปเป็นคู่ๆเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย หากยืนอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเห็นเนี่ยอาจจะขอตรวจสอบใบทะเบียนสมรสได้เหมือนตำรวจตรวจใบขับขี่อะแต่ตำรวจจะมาถามว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงมายืนอยู่คนเดียวมึงมีคู่แล้วป่ะเนี่ยมึงแต่งงานหรือยังขอดูใบทะเบียนสมรสดิคือตำรวจจะหาคนโสดอะแหละหากเจอคนโสดอยู่ในเมืองก็จะถูกจับไปไอ้เข้าไอ้โรงแรม The Hotel นั่นแหละไงซึ่งไอ้เหล่าคนโสดเถื่อนเนี่ยมันก็ปลอมตัวแล้วก็ไปกันเป็นคู่ด้วยเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจพระเอกก็ใช้ชีวิตอยู่กับเหล่ากลุ่มคนโสดเถื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มคนโสดเถื่อนเนี่ยได้บุกไปที่โรงแรมเพื่อปฏิบัติการภารกิจล้างแค้นผู้จัดการโรงแรมนั่นเองโดยพวกเขาเนี่ยบุกเข้าไปที่ห้องผู้จัดการโรงแรมแล้วก็จับไอ้ผู้หญิงผู้จัดการโรงแรมเนี่ยมัดไว้และให้สามีของเธอเนี่ยเอาปืนยิงเธอให้ตายซะและสามีของผู้จัดการโรงแรมแม่งก็เห็นแก่ตัวมากอยากรอดครับเอาปืนจะยิงภรรยาตัวเองแต่ทว่าปืนอ่ะมันไม่มีลูกมันก็เป็นแผนของเหล่าคนโสดนั่นเองเพื่อที่จะเผยความจริงว่าไอ้ผู้จัดการโรงแรมเนี่ยแม่งไม่ได้รักกันหรอกพวกมึงไม่ได้คู่กันหรอกสุดท้ายพวกมึงก็จะเอาชีวิตรอดกันอย่างเดียวและกลุ่มเหล่าคนโสดเถื่อนก็จากไปครับคือมึงมาเพื่อทำแค่เนี้ยก็น่าจะทำให้ผู้จัดการโรงแรมเนี่ยทะเลาะกันเองอย่างมากเลยแหละก็สามีจะเอาปืนยิงภรรยาเพื่อให้ตัวเองรอดอะเนาะมึงจะทะเลาะกันไหมล่ะส่วนทางฝั่งพระเอกในระหว่างที่พวกเหล่าคนโสดเถื่อนนะปฏิบัติการแผนนี้อยู่อะพระเอกไปหาเพื่อนของเขาครับที่อยู่บนเรือยอชต์ซึ่งก็คือพี่หล่อนั่นเองที่ตอนนี้กำลังใช้ชีวิตสองอาทิตย์อยู่บนเรือยอชต์กับสาวกำเดาเพื่อที่จะรอให้ครบแล้วเขาจะได้แบบไปอยู่ในเมืองด้วยกันสักทีอะไรอย่างนี้พระเอกเนี่ยบุกมาที่เรือยอชต์ที่เพื่อนเขาอยู่ที่พี่หล่ออยู่อะแล้วก็บอกแฉพี่หล่อว่าพี่หล่อแม่งไม่ได้เลือดกำเดาไหลจริงๆหรอกคือพระเอกมาแฉพี่หล่อให้สาวกำเดาอะแล้วสาวกำเดาก็ทะเลาะกับพี่หล่อเลยแล้วพระเอกก็จากไปคือมาทำให้คนเขาทะเลาะกันแล้วก็หนีไปแค่นั้นแหละคือกลุ่มคนโสดก็น่าจะแบบต้องการสื่อว่าไอ้พวกมีคู่เนี่ยคุณแค่คู่กันตามกฎหมายเฉยๆคุณไม่ได้รักกันจริงๆหรอกอะไรประมาณนี้มั้งคือมันจะสื่อแบบนี้ไงคนโสดและหลังจากวันนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกก็พัฒนาไปเรื่อยๆเริ่มมีแบบท่าทางคุยภาษาใบ้กันไม่ให้คนอื่นรู้ไงพอมีคนเอาของมาให้นางเอกนะพระเอกแม่งก็หึงอีกแล้วก็ตามผู้ชายคนนั้นไปถามว่ามึงสายตาสั้นหรือเปล่ามึงสายตาสั้นเหมือนกับนางเอกหรือเปล่ามึงคู่กันหรือเปล่าถึงก็จับมาแหกตาดูเลยแต่พอพระเอกเห็นว่าชายคนนั้นไม่ได้สายตาสั้นเนี่ยพระเอกก็โล่งใจเออมึงไม่ได้คู่กันละก็คือแบบไอสัตว์มึงกังวลมากอะว่าถ้าเหมือนกันแล้วจะต้องคู่กันอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของพระเอกและนางเอกก็ดำเนินไปเรื่อยๆอย่างดีงามจนสุดท้ายหัวหน้ากลุ่มจับได้ครับเพราะว่าแม่บ้านเนี่ยไปเห็นไดอารี่ของนางเอกที่เขียนไว้ทุกอย่างเลยว่าแอบชอบพระเอกหัวหน้ากลุ่มก็เลยลงโทษพระเอกด้วยการให้พระเอกเนี่ยไปขุดหลุมฝังศพแล้วก็ลงไปนอนแล้วก็กลบดินด้วยตัวเองเลยนะเพราะหัวหน้ากลุ่มคนโสดเถื่อนจะสื่อว่าแบบต่อให้พระเอกจะตายเนี่ยคุณก็ต้องตายเองอย่างลำพังอย่างคนโสดไม่มีใครกลบหลุมฝังศพหรือขุดหลุมฝังศพให้มึงหรอกนะซึ่งพระเอกก็เอาดินกลบหน้าตัวเองแต่พระเอกก็ไม่ตายนะไอสัตว์ให้ขุดหลุมฝังศพตัวเองเนี่ยมันตายไม่ได้สรุปพระเอกรอดส่วนทางฝั่งหัวหน้ากลุ่มคนโสดเถื่อนนะหลังจากลงโทษพระเอกด้วยการให้พระเอกฝังศพตัวเองเรียบร้อยแล้วนะซึ่งดูเหมือนเธอก็ยังไม่รู้นะว่าพระเอกแม่งไม่ได้ตายไอสัตว์ก็ให้ฝังศพตัวเองมันจะตายได้ไงล่ะหัวหน้ากลุ่มคนโสดเถื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกสั้นๆว่าผู้นำแล้วกันผู้นำเนี่ยพอลงโทษพระเอกเสร็จก็มาลงโทษนางเอกต่อด้วยการจับนางเอกไปทำให้ตาบอดหลอกว่าจะพาไปทำเลสิกอะที่ไหนได้พาไปทำให้ตาบอดเพราะว่าพอนางเอกตาบอดจะได้ไม่ต้องไปคู่กับพระเอกเพราะว่าพระเอกอะสายตาสั้นเฉยๆไม่ได้ตาบอดใช่ไหมล่ะคือทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องคู่กันเป็นการลงโทษแค่นั้นแหละซึ่งพอกลับมาเข้าป่าเนี่ยนางเอกก็โมโหมากครับไอสัตว์ทำให้กูตาบอดทำไมแล้วก็จะเอามีดแทงไอ้ผู้นำให้ตายซะแต่ว่าคนที่ตายเนี่ยก็คือแม่บ้านเพราะว่านางเอกตาบอดไงไม่เห็นว่าใครเป็นใคร พอแม่บ้านตายเนี่ยผู้นำก็ไม่ได้ฆ่านางเอกนะแต่บอกว่าแบบเออมึงทำใจได้แล้วอย่างน้อยเนี่ยตาบอดเนี่ยเดี๋ยวกูหาสุนัขมานำทางให้ก็ได้อะไรอย่างนี้ทำให้นางเอกเนี่ยจำใจต้องยอมกลับกับผู้นำเพราะถ้าไม่งั้นมันก็ต้องถูกทิ้งตาบอดกลางป่าแบบนี้ใช่ไหมล่ะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพระเอกได้ไปเจอกับนางเอกครับเหมือนนัดเจอกันหรืออะไรก็ไม่รู้นางเอกก็ได้บอกนะว่าเธอตาบอดผู้นำทำให้กูตาบอดเพราะว่าไม่อยากให้เราเนี่ยคู่กันเพราะว่าถ้าหากนางเอกสายตาสั้นพระเอกสายตาสั้นมันจะกลายเป็นว่าทั้งคู่คู่กันใช่ไหมล่ะผู้นำก็เลยทำให้นางเอกตาบอดซะเลยพระเอกเนี่ยก็โมโหมากๆวันดีคืนดีเนี่ยก็เลยไปวางแผนระหว่างที่ผู้นำนอนอยู่เนี่ยพระเอกก็หาอะไรไปตีหัวสตันหัวผู้นำให้ผู้นำสลบซะแล้วก็จับไปนอนที่หลุมฝังศพแล้วพระเอกก็พานางเอกที่ตาบอดเนี่ยหนีมานั่นเองเพื่อที่จะได้เข้ามาอยู่ในเมืองคือถ้าเขาคู่กันแล้วมาอยู่ในเมืองแล้วก็ได้ทะเบียนสมรสแต่งงานกันเนี่ยมันก็รอดใช่ไหมล่ะไม่ต้องกลับไปโรงแรมไม่ต้องกลายเป็นสัตว์ละเพราะว่ามีคู่แล้วไงพระเอกพานางเอกเข้าเมืองครับไปกินร้านสเต็กร้านนึงแต่ทุกคนไม่ลืมใช่ไหมการที่จะแต่งงานกันได้หรือว่าคู่กันได้เนี่ยต้องมีอะไรเหมือนกันพระเอกก็เลยหยิบมีดสเต็กแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำเพื่อที่จะเอามีดแทงตาตัวเองให้ตาบอดเหมือนนางเอกจะได้คู่กันไอสัตว์มึงโคตร genius เลยอัจฉริยะฝุดๆและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ตัดจบในฉากที่พระเอกกำลังจะเอามีดแทงตาตัวเองแล้วภาพก็ตัดไปที่นางเอกที่นั่งรออยู่หน้าร้านแล้วก็ตัดจบเลยคือหนังให้เราเดากันเอาเองว่าจะเป็นยังไงต่อไปพระเอกอาจจะเอามีดแทงตาตัวเองให้ตาบอดแล้วก็ไปคู่กับนางเอกแล้วก็แต่งงานกันได้หรืออาจจะไม่กล้าเอามีดแทงตาตัวเองแล้วทิ้งนางเอกไว้ที่ร้านแบบนั้นก็ได้นะก็คือหนังก็ปล่อยให้เราคิดกันเอาเองต่อและสำหรับหนังเรื่องนี้นะ The Lobster เนี่ยทำคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไปถึง เจ็ดจุดสอง คะแนนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะเร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมแจกของอะไรสักอย่างให้ทำนี่แหละไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ